สวัสดีค่ะ พี่ก้อยมารีวิว <laughs> มารีวิวบ้านใหม่นะคะ <laughs> บ้านใหม่หรือห้องใหม่ไม่ทราบนะคะ พอดีพี่ก้อยอยู่บ้านพักเป็นบ้านพักข้าราชการเนาะ พอดีพี่ก้อยพามารีวิวตอนนี้กำลังสร้างใหม่ ตรงที่พี่ก้อยอยู่เขาจะรื้อนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะพาเข้าไปดูข้างในว่า เขาถึงไหนละ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ พี่ก้อยก็มาเดี๋ยวดื้อๆเขาก่อนพี่ก้อยมาชวน คนที่ทำงานในนี้แหละ พี่ก็มาชวนเขาทานเจ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ อ่อย จ้าเอ ช่างใหม่หรือช่างเก่าเนาะนี่ สงสัยจะเป็นคนใหม่อีกแล้ว นี่มีพนักงานต้อนรับด้วย สวัสดีค่ะ อัธยาศัยดีมีพนักงานต้อนรับ ที่น่ารักน่ารักน่ารักของใครเนี่ย ไปดูข้างบน อันนี้ที่จริงชั้นล่างมันเป็น ที่จอดรถเป็นอะไรนะ พี่ก้อยฝากมารีวิวกำลังก่อสร้างเลยทีเดียว วันนั้นพี่ก้อยมาเจอช่างน่ารัก พี่ก็บอกว่า มาขอเบอร์เขาชวนเขาทานเจ แต่ไม่รู้เขาไปหรือยัง แอบ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ มาตามภาษาคนดื้อ วันนั้นพี่ก้อยมาดูห้องนี้แหละ มีคนนอนหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ บ้านไหน มีกี่ห้องไม่รู้ อันนี้จะทำเป็นห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำก็อลังอยู่ ก็ถือว่ากว้างอยู่เนาะ นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เขาจะเสร็จทันปีใหม่จะทันไหม <laughs> ป้าก็ยังไม่ได้ใส่ ดูเถอะ ตรงนี้ถ้าจะเป็นระเบียง นะคะ สถานที่คิดสั้น อันนี้เป็นบ้านพักข้าราชการนะคะ อันนี้สงสัยจะเป็นครัวหรือเปล่า ต้องเป็นครัว ครัว ระเบียง อันนี้เป็นครัว แล้วก็เป็นระเบียงเป็นห้องโถงเล็กๆนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะ นี่แหละวิถี <laughs> แล้วก็มีห้องนอน ห้องนี้ก็ห้องนอน อ๋อ เป็น2ห้องนอนใหญ่ เป็นห้องนอนขนาดกลาง1ห้อง แล้วก็ห้องนอนใหญ่1ห้องก็เป็นห้องน้ำ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ก่อน ไม่รู้เราจะถูกหวยห้องไหน ห้องนี้รู้สึกว่าจะกว้างกว่านะ จะเสร็จทันไหมล่ะปีใหม่ พี่น้องจ๋า ก็จะมี โอ้ อันนี้น่าสนใจ <laughs> โอ้ อันนี้มี โอ้ อันนี้มีซอกสำหรับ โอ้ อันนี้ซอกกว้าง ตู้เสื้อผ้าก็ไว้ได้ ทำเป็นห้องแต่งตัวห้องเสื้อผ้าเนาะ โอเคอยู่นะ อันนั้นก็ถ้าจะเป็นห้อง พี่ก็จะวุ่นวาย <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ว้าว อันนี้เป็นห้องโถงอีกหนึ่งห้อง ห้องโถงที่ไม่กว้างมากนัก ก็จะประมาณนี้เนี่ยสำหรับหนึ่งห้อง บางห้องก็มี2ห้องนอน บางห้องก็มี3ห้องนอนนะคะ ไม่รู้มีอะไรนะสนใจแล้ว อันนี้ก็ พี่ก็แอบแวบนิดนึง เดี๋ยวจะขึ้นชั้นบนนะคะ ไปดูห้องอนาถากัน โอ้ อันนี้คือห้องอะไรไม่ทราบ ไม่ได้ต่อใครเขาเลยห้องเนี้ย อ๋อ อันนี้สำหรับอะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ก็อยู่ในนี้แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้ขอแบบ ไม่ได้ขอเข้ามาอยู่แบบ 100% อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่ รู้สึกว่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต้องเข้าทางโน้นนะไม่ได้เข้าแล้วแหละ มันผ่านแล้วกัน นะคะ นี่ อ๋อ เป็นส่วนของห้องนี้ ห้องนี้ก็ถือว่าฮารุฮารานะคะ ห้องนี้รู้สึกว่าจะใหญ่พิเศษนะ อันนี้ถ้าจะเป็นห้องครัว จะครัว ครัวกระทัดรัด แล้วก็มีระเบียง ยังไม่เสร็จดีนะ ห้องนี้ นี่ถ้าจะเป็นห้องนอน ห้องโถง ห้องนอน ห้องครัว ห้องนี้มี ก็เล็กจริงๆนะ แต่ว่าเอาตรงนี้ใส่ตู้เสื้อผ้าได้เนาะ คิดว่าเขาจะจับฉลากให้อยู่ค่ะ ขอให้พี่ก็เจอห้องที่ดีๆใหญ่ๆหน่อย นี่ห้องนี้ก็โอเคนะ ติดทีวีข้างฝาผนังเนาะ แต่ไม่แน่พี่ก็อาจจะทำห้องพระ ถ้าพี่ก็ได้ห้องนี้นะ จะยกห้องนี้เป็นห้องพระก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ มันก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง อ๋อ อันนี้เป็น2ห้องนอน มี2ห้องนอน นี่ถามแล้วนะคะ ห้องนี้มีอาถรรพ์นะคะ เขาบอกว่าห้องนี้มีอาถรรพ์พี่ก็ชอบจังเลย เพราะว่ามันมีเงาต้นโพหรือว่าเขาตัดออกหรือว่ายังอยู่จ๊ะ โอเค ขอ แต่เขาบอกว่าห้องนี้จะร้อนมาก แล้วก็ เจ้าที่แรงกว่าสั้น พี่ก็ชอบเจ้าที่แรงๆนะคะ คือห้องนี้เป็นห้องที่พี่ก็ไม่ได้เดินเข้ามาเลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่พี่ก้อยมาดู2ครั้งแล้ว แต่เขาบอกห้องนี้เจ้าที่แรงกว่าสั้น เพียงถ้าเจ้าที่แรงจริงขอให้ลูกได้อยู่ห้องนี้ หรือเปล่า สมใจไหมล่ะเนี่ย ก็จะถือว่าโอเคอยู่นะ มี2ห้องก็ไปทำห้องพระเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้มีห้องพระ แต่ห้องนี้ถ้าจะร้อนห้องนี้ถ้าไม่ติดแอร์อยู่ไม่ได้ จะเปลืองแอร์ไหมเอ่ย อ๋อ สาธุ ถ้าเจ้าที่เจ้าทาน ยังอยู่อยู่นี่เด้อจ้ะ ให้ก็ได้ห้องนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางถ้าได้ยินเด้อ จะทำห้องนี้เป็นห้องพระ แล้วจะสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเลยเด้อ ขอให้ ใครจะได้ห้องไหนอะไรยังไงนะ คือห้องนี้รู้ท้องรู้ว่าเป็นห้องที่ทางทิศตะวันขึ้นก็โดน ตะวันตกก็โดนนะคะ แต่ว่า ขอให้ห้องนี้เป็นห้องของกันทนิสรนะเจ้าค่ะ ขอให้ก็ได้ห้องนี้เด้อ จะทำโต๊ะพระห้องนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ก้อยได้นะ ห้องนี้เขาบอกขลัง โอ้ ห้องใหญ่อยู่ แล้วตรงนี้เป็น ไม่แน่อาจจะมีห้องพระ เพราะว่าโต๊ะพระพี่ก็จะใหญ่หน่อยนึงนะคะ ก็มีห้องนอนมีโต๊ะพระก็โอเคนะ คือมีแค่2ห้องนอนนะ บางห้องพี่ก็เข้าไปดูก็มี3ห้องนอนก็มีนะ แต่นี้เป็น2ห้องนอน แต่ก็พอได้อยู่ นะ ของก็เยอะพอควร <laughs> ฝันดีไหมจ๊ะ ถูกหวยไหมเอ่ยอยู่เนี่ย นี่มีระเบียงด้วย พี่ก็จะทำครัวแล้วก็เอาน้องเหมียววิ่งตรงแถวๆเนี้ย นะ พี่ก็ชอบอะไรที่เป็นอย่างนี้ จะชอบเลยเด้อ สาธุ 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 ขอให้ก็ได้ห้องนี้เด้อ ขอให้ได้ห้องนี้นะคะ อย่าให้ใครได้นะ ก็ขออยู่ห้องนี้ จะได้สวดมนต์ไหว้พระ ทุกวันนะคะ รับรู้รับทราบกันเนาะค่ะ ขอบคุณมาก เพราะว่ารู้สึกว่าห้องชั้นนี้จะเป็นอะไรที่ เป็นความหวังริบหรี่เหลือเกิน ที่จะได้เป็นเจ้าของ ไป พี่ก็พาขึ้นไปชั้นบนอีก <laughs> ยังมีชั้นบนนะ ชั้นบนนี่ ลูกเมียน้อย ลูกเมียน้อยที่เป็นทาส <laughs> พาไปดูลูกห้องลูกเมียน้อยที่เป็นนางทาสนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าทำไมพี่ก็งงว่าทำไมเขาไม่ทำให้มันเท่ากัน มา แต่มีรู้สึกซ้ายขวาที่ขึ้นมาในห้องจะใหญ่อยู่ มา เรามาดูที่ห้องแรกกันเลยดีกว่า โอ้ โอเคอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ฮะ ถ้าห้องนี้พี่ก้อยก็ยังโอเคอยู่นะ อ๋อ เท่ากันกับห้องข้างล่าง อ่ะ ขึ้นมาเฮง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  นะ พี่ก็ขอ จองแล้วกัน จองตรงไหนก็ได้แถวๆเนี้ย โอ้เดินไฟแล้ว ชั้น3นะคะ ชั้น3ห้องนี้ได้อยู่ ถ้าเป็นห้องนี้ก็โอเคอยู่ชั้น3แม่เจ้าพระคุณเจ้าขาขออยู่2ห้องนี้นะห้องไหนก็ได้ อันบนอันล่าง <laughs> ก็ยังเจออยู่ดีก็ยังได้ทักกันทุกวัน <laughs> ห้องนี้ก็โอเคเท่ากันกับห้องข้างล่าง อ่ะห้องนี้เล็กไปน้อยนึง เตียงพี่ก้อย5 ฟุต สงสัยจะไม่ได้ละ <laughs> เต็มพอดี แต่ก็ ต้องสละหนึ่งห้องสำหรับทำห้องพระ แต่ถือว่ายังห้องนี้ยังใช้ได้กว่า ห้องอื่นอยู่นะพาไปดูห้องอนาถาจริงๆละ มาดูอีกห้องนึง ที่มันก็ตึกเดียวกันนี่แหละเป็น ทำ2ชั้นเนี่ยดูสิไม่ได้อันนี้ไม่ได้กั้นห้องเลยนะ อ่ะพี่ก็ให้ดูพี่ก็จะรีกลับมาใหม่นะถอยหลัง คือนี่ประตูเข้ามาแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้กั้นห้องเป็นอันเดียวกันหมดเลย คือ <laughs> ของพี่ก็เยอะพี่ก็สงสัยอยู่ห้องนี้ไม่ได้ งองแงงองแง เลือกอีก แต่ได้ยินว่าเขาจะจับฉลากกันนะ เนี่ยแค่นี้เอง ก็แปลกใจว่าทำไมเขาไม่ทำเหมือนกัน ยังมีห้องน้ำ เขาบอกห้ามตั้ง ตู้เย็นไว้หน้าห้องน้ำติดห้องน้ำก็ไม่ได้ แล้วพี่ก้อยมีโต๊ะพระพี่ก้อยไม่สามารถอยู่ห้องนี้ได้แน่นอน 100% เนี่ยห้องแค่นี้เอง ทุกคนดูความมาเป็นมาตรฐาน 10 นาทีแล้วเหรอ เนี่ยนะคะพี่ก้อยก็ภาวนา พี่ก้อยได้อยู่ ห้องที่สามารถตั้งโต๊ะพระได้อันนี้มีคนอยู่นอน เข้าไม่ได้ เหมือนกัน เหมือนกับเมื่อกี้นะที่ไม่เข้าไปนะ ไม่เหมือนกัน โอ้ไม่อยากพลาด ถ้าพี่ก้อยตั้งโต๊ะพระพี่ก้อยก็จะ ทำยังไงอ่ะพี่ก้อยก็ไม่มีที่อยู่ที่นอน อยู่คนเดียวก็เถอะนะมันก็ต้องใช้พื้นที่หรือเปล่า นะตรงนี้ก็ ห้องน้ำ แล้วต้องทำครัวตรงนี้ตากผ้าก็ตรงนี้ซักผ้าก็ตรงนี้ แล้วก็ดู ห้อง 1,500 ห้อง 1,500 ไหวไหมไม่ไหว ใครไหว <laughs> พี่ก้อยไม่ไหว ภาวนาให้ได้ห้องดีอ่ะนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะพามาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> พี่ก้อยก็พามามั่วไปหมดเลยนะเขายังทำไม่เสร็จ ได้ยินว่าจะเสร็จประมาณปีใหม่ส่งงานปีใหม่นะ ทุกคนมาช่วยก็อธิษฐานให้ก็ได้ห้องที่ก็อยากได้ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะคะขอบคุณค่ะ